สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูดิท มงคลติ๊บ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2ครับ เลขที่19ครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าจบศิลปะไปแล้วทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มันจะมีอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างเช่นงานออกแบบ งานตัดแต่งวาดภาพอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นออกแบบหนังสือออกแบบรองเท้าออกแบบชุดอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างมา1ชิ้นนะครับ ก็คือการออกแบบอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธเนี่ยมันจะมีทั้งอาวุธระยะใกล้ อาวุธระยะไกล การที่เราจะออกแบบอาวุธได้เนี่ย เราต้องมีความรู้จากหลายสาขานะครับ อย่างเช่นวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมนะครับ และต้องมีความรู้เกี่ยวกับอาวุธประเภทนั้นๆด้วยนะครับ อาวุธที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ก็อย่างเช่นกาพ่นสีครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มีหลายอย่างมากมายนะครับ จบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ